ที่พักที่นี่ดีมากเลยราคาไม่ถึงพันสระว่ายน้ำให้ด้วยแถมรวมอาหารเช้าอีกต่างหากนะเจ้าค่ะอาหารเช้าก็หน้าตาประมาณนี้เลย
ของกินไม่กินมันจะเน่า ส่วนเรื่องของเราถ้าไม่เล่ามันจะลืม 안녕 สวัสดีเด้อจ้า วันนี้พี่โบก็ยังอยู่ที่ปากช่องโคราชเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันแรกเลยต้องมาหาที่พักกันสักหน่อยเจ้าค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปพักตามภูเขาที่สวยๆหรอกเจ้าค่ะ มาแบบกระทันหัน เจอที่พักที่ไหนใกล้ๆก็เอาเลย ก่อนหน้าดูในรีวิวของพี่ๆคนอื่นเขา ก็อยากไปนอนกางเต็นท์ได้ feel สวยๆอยู่นะเจ้าค่ะ แต่ว่าหาไม่ได้เลยจุดประสงค์หลักของฉันก็กะจะมาเล่นน้ำที่บ่อผุดธรรมชาติของปากช่องเขาใหญ่ แล้วที่นี่ก็คือใกล้มากแก สามารถเดินไปที่บ่อน้ำธรรมชาติได้โดยไม่ต้องใช้รถไม่เกิน 500 เมตรเจ้าค่ะ ราคาห้องพักที่นี่ไม่ถึงพันเจ้าค่ะ แถมมีสระว่ายน้ำให้ด้วย ไหนๆก็มาแล้วพี่โบก็มองซ้ายมองขวาหาเพื่อนเล่นน้ำเจ้าค่ะ ตอนนี้ลุงโอป้ายังไม่มาพี่โบก็ว่ายท่าประจำของพี่โบท่าหมาน้อยตกน้ำอยากจะบอกว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็น นี่ก็มัวมัวๆเอามันลอยได้ก็บุญแล้วเจ้าค่ะหรือว่าฉันมีห่วงยางส่วนตัวก็ไม่รู้ ถึงลอยได้แล้วยังมีหน้าไปท้าแข่งกับลุงโอป้าอีกนะลุงโอป้าก็จัดเต็มเลยเจ้าค่ะ ไปไม่รอฉันเลย ตายตายแข่งกันแบบนี้ ถ้าแข่งกันด้วยเงินฉันเสียเงินแน่ๆลุงโอป้าว่ายน้ำเก่งมากๆเลยเจ้าค่ะว่ายได้หลายท่าเลย ฉันก็ดำผุดดำว่ายลอยบ้างไม่ลอยบ้างไปตามภาษาขอให้ได้เล่นน้ำเย็นๆเจ้าค่ะเล่นพักเดียวก็เหนื่อยก็เลยเปลี่ยนแนวเล่นเจ้าค่ะขึ้นห่วงยางทีนี้เพิ่มงานให้ลุงโอป้าเจ้าค่ะลุงโอป้าก็เข็นไปเข็นมาสองรอบสามรอบ
เข็นไปเข็นมาสักพักลุงโอป้าก็ทิ้งพี่โบแล้วเจ้าค่ะต่างคนต่างก็เล่นกันไป ไม่มีใครมาแย่งเล่นเลยละเจ้าค่ะ ตอนที่พักที่นี่ดีมากเลยราคาไม่ถึงพันสระว่ายน้ำให้ด้วยแถมรวมอาหารเช้าอีกต่างหากนะเจ้าค่ะอาหารเช้าก็หน้าตาประมาณนี้เลยเป็น breakfast น้ำส้มสองแก้วแล้วก็ข้าวต้มเจ้าค่ะพี่โบหมดเรื่องเมาท์แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มันในปุย